ดีใจกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการครับกับแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 19 สิ้นสุดการรอคอยกว่า 30 ปีครับ วันนี้เรามาเป็นแชมป์ลีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วครับกับการลุ้นแชมป์แต่หลายๆเกมที่เหลือครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังรอดูฮะเพราะว่าถ้าไม่ดูเราก็จะเหงานะครับผมเราจะคิดถึงทีมแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศฤดูกาลแห่งแชมป์ยังมีสถิติให้ลุ้นอีกมากมาย แล้วก็ยังมีบิ๊กแมตช์ให้รอชมกันด้วยนะครับและเกมวันนี้ครับเราจะพรีวิวเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดนะครับซึ่งแมนซิตี้ก็เป็นแชมป์เก่าฮะลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ใหม่ และทั้งสองทีมนี้ก็ต้องเอาจริงเอาจังกันพอสมควรแหละ เพราะว่าอาจจะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กันไป ปีหน้า 2 ปีข้างหน้า 3 ปีข้างหน้าอีกก็ได้นะครับ มันจะส่งผลในเรื่องของจิตใจด้วย ก่อนเกมครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ออกมายืนยันเรียบร้อยครับว่าพวกเขาจะตั้งแถวปรบมือรอรับนักเตะลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องทำก็ได้นะครับ แต่ก็ยอมรับในน้ำใจของเป๊ป กัวร์ดิโอลานะฮะ ส่วนย้อนกลับมาที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็ได้บอกไว้เหมือนกันครับ ตั้งแต่ก่อนจะรีสตาร์ทกลับมาจากโควิดว่าทุกๆเกมที่กลับมาเล่นลูกทีมและตัวเขาตั้งใจจะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดครับลิเวอร์พูลทำสถิติที่น่าสนใจนะครับก็คือการเป็นแชมป์เร็วที่สุดถ้านับจากจำนวนนัดฮะแล้วก็ถ้านับตามวันที่เนี่ยถือเป็นแชมป์ที่ช้าที่สุดด้วยเพราะว่าเราติดในเรื่องของโรคระบาดเชื่อว่ายังมีอีกสถิติหนึ่งที่ทุกคนนั้นสนใจพอๆกับผมครับก็คือการที่จะทำลายสถิติแต้มสูงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกทำลายแมนซิตี้ให้ได้ซึ่งแมนซิตี้เป็นแชมป์เก่าครับ100คะแนนลิเวอร์พูลต้องการอีก15คะแนนเพื่อที่จะถึง101คะแนนทำลายสถิติของแมนซิตี้เชื่อว่าสถิตินี้หลายคนน่าจะเฝ้ารอแล้วก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับโดยเกมนี้นะครับจะแข่งกันในค่ำคืนของวันพฤหัสนะครับเช้าวันศุกร์ฮะเวลา 2:15 น.มาดูสถิติที่น่าสนใจกันสักเล็กน้อยครับคู่นี้6ครั้งล่าสุดเป็นแมนซิตี้ที่ชนะได้1นัดเสมอกันไป2นัดและเป็นลิเวอร์พูลครับที่ชนะได้ถึง3นัดเจาะกันไปอีกนิดนึงดีกว่านะครับเกมนี้เล่นกันที่เอติฮัดนะครับ6นัดล่าสุดที่เล่นกันที่เอติฮัดนะครับก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะไปได้3เสมอกัน1และเป็นแมนซิตี้ที่ชนะ2นะครับเล่นในเอติฮัดลิเวอร์พูลก็ยังดูดีกว่าถ้าเล่นในแอนฟิลด์ครับโอ้โหสถิติแปลกมากคู่นี้เจอกันในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลชนะ4เสมอ2แมนซีเอาชนะไม่ได้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองแชมป์ของความยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษมาแต่ดูเหมือนลิเวอร์พูลก็จะเป็นของแสลงของพวกเขาเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ครับว่าเอ๊ะได้แชมป์ไปแล้วเจอร์เก้นคล็อปจะปล่อยหรือเปล่านะครับจะให้นักเตะดาวรุ่งได้ลงสนามหรือเปล่าในส่วนตัวนะครับผมยังเชื่อลึกๆครับว่า เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน่าจะทำตามที่ตัวเองพูดไว้นะครับก็คือตั้งใจที่จะเอาชนะเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดที่เหลือเพียงแต่ความเข้มข้นความจริงจังมันอาจจะลดน้อยลงโดยเฉพาะเกมใหญ่ๆเกมบิ๊กแมตช์เนี่ยเกมที่แฟนบอลจับจ้องแล้วก็ลุ้นผลการแข่งขันเนี่ยมันจะเป็นเกมนี้นะครับเกมที่เจอกับแมนซิตี้เกมที่เจอกับอาร์เซนอลเกมที่เจอกับเชลซีเกมใหญ่ๆแบบนี้ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะใส่ชุดผู้เล่นตัวหลักจัดเต็มนะครับเพียงแต่อาจจะลดในเรื่องของแรงปะทะลด save อาการบาดเจ็บลงไปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับเกมนี้ที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยผมเชื่อว่าศักดิ์ศรีมันยังค้ำคอนอยู่ทั้งแชมป์เก่าแชมป์ใหม่แล้วก็อาจจะลุ้นแชมป์กันในปีข้างหน้าด้วยอาจจะส่งผลในเรื่องของจิตใจผมเชื่อว่าทั้งคู่ใส่เต็มเพียงแต่ระมัดระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บกันมากกว่าปกติส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็เชื่อว่าเกมใหญ่ๆนะครับเนี่ยเกมเจอแมนซิตี้เกมเจออาร์เซนอลเชลซีเนี่ยพวกนี้น่าจะจัดเต็มแต่ขณะที่เกมที่เหลืออย่างเจอกับแอสตันวิลล่าเจอกับไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลเจอกับเบอร์ลี่พวกเนี้ยเขาอาจจะส่งนะครับตัวสำรองลงมาบ้างเราอาจจะได้เห็นเนโควิลเลียมสตาร์ทเห็น มินามิโนสตาร์ทเห็นชากิลี่กลับมาพ่อสนิมเห็นลอฟเรนลงมาบ้างนะครับผมเชื่อว่าน่าจะออกมาเป็นทรงประมาณนี้มากกว่าทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมที่แมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลเกมนี้คือเราคาดเดาไม่ได้เลยครับว่า2กุนซือทั้งคล็อปและเป๊ปจะเล่นกันแบบไหนเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์ให้กันอยู่ในช่วงหลังๆนะครับแมนซิตี้ครับครองความยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษก็จริงแต่ในช่วงหลายๆปีหลังครับเวลาเจอกับลิเวอร์พูลทีไรเนี่ยก็ดูเหมือนจะแพ้ทางทุกทีมีอยู่เกมหนึ่งครับที่เป๊ปเขาแก้ทางคล็อปมาฮะก็คือเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ผมจำตัวเลขได้ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เล่นกันที่เอติฮัดนี่แหละถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ได้ก็จะทิ้งไปเป็น10แต้มเลยแต่ว่ากลับกันครับถ้าลิเวอร์พูลแพ้แต้มมันก็จะกระเถิบเข้ามาและสุดท้ายแมนซิตี้ครับก็เป็นทีมที่โชว์ความแน่นอนได้มากกว่าพวกเขาก็แซงเราแล้วก็ไปคว้าแชมป์ไปในที่สุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเกมนั้นเนี่ยผลออกมา 2-1 แมนซิตี้ชนะเกมนั้นครับแมนซิตี้ไม่บุกใส่ลิเวอร์พูลมากเท่าไหร่ไม่บุกอย่างที่ควรจะเป็นเน้นรับแน่นๆไม่เปิดช่องให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ใช้ความเฉียบคมของพวกเขาเนี่ยฉกฉวยโอกาสเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นั่นคือชัยชนะนัดล่าสุดของแมนซิตี้ครับแต่พอในแมตช์ฤดูกาลนี้เกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ในแอนฟิลด์ได้ 3-1 เมื่อต้นฤดูกาลคล็อปก็หักมุมเป๊ปอีกทีหนึ่งครับคล็อปเขารู้ครับว่ากองกลางของแมนซิตี้เนี่ยจ่ายบอลบนพื้นเนี่ยได้ดีมากนะครับทำยังไงดีที่จะเอาชนะบอลบนพื้นแล้วก็การครองบอลของแมนซิตี้ให้ได้โดยใช้การโจมตีในแบบที่แนวรับแมนซิตี้ไม่ทันตั้งตัวคล็อปก็เลยใช้ความแม่นของ การเปิดบอลทั้ง 2 ฝั่งครับ ทั้งซ้ายและขวา โรเบอร์สัน อาร์โน มาเน่ และก็ซาร่าที่ 2 ฝั่งเนี่ยเปิดบอลแม่นกันอยู่แล้ว เปิดบอล cross ข้ามไปมา ข้ามกองกลางของแมนซิตี้ไปเลยนะครับ พยายามตัดโอกาสในการเล่นบอลกองกลางของแมนซิตี้ให้ได้มากที่สุด ตักข้ามไปมา ตักข้ามไปมา ถางพื้นที่ออกทำให้กองกลางของแมนซิตี้มีโอกาสเล่นบอลน้อย ก็ทำให้ประสิทธิภาพของพวกเขาก็ลดลงไปด้วย ข้ามไปข้ามมาจนมีโอกาสไปถึงการทำประตูในที่สุด นั่นคือสิ่งที่เป๊ปมาแก้ทางคล็อปและคล็อปก็มาแก้ทางเป๊ปทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์ให้กันตลอด ดังนั้นเราจึงคาดไม่ออกจริงครับว่าเขาจะเล่นกันยังไง เราจึงทำได้แค่คาดการณ์สถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเต็มที่แน่นอน แต่อาจจะลดอาการบาดเจ็บ ชนะก็ดี ยิงได้ก็ดี แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่เสียเอาไว้ก่อนนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรก็พูดว่ากันง่ายๆลิเวอร์พูลก็ดูจะไม่เสียหายอะไร ถ้าเขาเล่นการเล่นฟอร์มเดิมๆ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บ พอสมควรนะครับ จะขาดทั้งกุนอาเกโรซึ่งส่งผลแน่นอนครับการหายไปของกุนอาเกโร การโดนแบนของเฟอร์นันดินโญแล้วก็เอริกกาเซียนะครับที่เพิ่งจะฟอร์มดีๆ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บไป จุดอ่อนของแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับ เวลาพวกเขาดันบุกเยอะหลังลอย กองหลังก็ไม่ได้เร็วพอที่จะตัดเกมรุกของคู่แข่งนะครับ เวลาโดนสวนเนี่ยก็โดนยิงประจำนัดล่าสุดที่แพ้เชลซีเนี่ยก็โดนสวนนะครับโดนสวนเหมือนกัน นั่นก็คือปัญหาหลักๆของแมนซิตี้น่าสนใจในเรื่องของแท็กติกครับว่าทั้งคู่นี้เขาจะจัดมาแล้วเล่นกันยังไงครับ จะสู้กันด้วยแท็กติกแบบไหน มาเช็คความพร้อมผู้เล่นของ2ทีมนะครับ ไปที่เจ้าบ้านก่อนครับ อย่างที่บอกไปครับว่าแมนซิตี้ครับจะขาดเซร์จิโอ กุนอาเกโร เฟร์นันดินโญที่โดนแบนแล้วก็เอริกกาเซียที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเซดานเชกิรี่กลับมาซ้อมได้แล้ว แต่คาดว่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ เจมส์มิลเนอร์ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เจเอลมาติปก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าครับ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับ มากันในแผน 4-3-3 ทั้งคู่ เจ้าบ้านครับจะเป็นเอเดอร์ซอนโมราเอสนะครับ เฝ้าเสา แบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์ แบ็คซ้าย เบนจามินแมนดี้ คู่เซนเตอร์ตรงกลางครับ เป็นอเมริกลาป็อก แล้วก็นิโคล่าโอตาเมนดี้ กองกลาง 3 คนครับ จะเป็นดาบิดเซลวา อิลคายกุนโดกัน เควินเดอบรอยครับ แล้วก็กองหน้าคาดว่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิง เบร์นาโดซิลวา แล้วก็ริยาสมาเรสครับ ส่วนกาเบรียลเคซุสจะมีโอกาสได้สตาร์ทหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันในช่วงก่อนจะเตะอีกทีนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลครับก็คาดว่าจะจัดเต็มนะครับ ชุดเดิมเลยฮะ เซตเดิมเลยอลิซงเบเกอร์ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สัน โจโกเมส เฟอร์จิลฟานไดค์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ไวนาดุม ซาร่าเฟอร์มิโนแล้วก็มาเน่ครับน่าจะจัดเต็มน่าจะสู้กันสนุกจริงๆครับผลการแข่งขันนะครับก็แหมยากจริงๆยากจริงๆนะครับจากสถิติที่เล่นกันในบ้านนอกบ้านเจอกันล่าสุดเนี่ยมันค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางลิเวอร์พูล แต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันออกได้ทุกหน้าครับออกได้ทุกหน้าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะก็ได้จะเป็นลิเวอร์พูลชนะก็ได้หรือจะออกเสมอกันก็ได้คู่นี้ยากจริงๆครับแต่ถ้ามาวิเคราะห์จุดอ่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีจุดอ่อนมากกว่าอยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของเกมรับนะครับเรื่องของเซนเตอร์นะครับมีโอกาสเหมือนกันที่จะโดนลิเวอร์พูลเจาะตรงนี้เสียประตูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องดูปฏิกิริยาของนักเตะแมนซิตี้แล้วก็เป๊ปกัวร์ดิโอลาอีกทีว่าพวกเขาเนี่ยแหมขอชนะแชมป์สักหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าวิเคราะห์จากสถิติผลงานแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าผมให้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะ 1-0 หรือว่า 2-1 ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่เพิ่งรู้จักกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ใครที่ดูอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูฟุตบอลให้สนุกฮะแล้วก็จบเกมนี้มาไลฟ์คุยกันเหมือนเดิมนะครับกดกระดิ่งไว้รอได้เลยฮะขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.